ปมประเด็นปัญหาระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยนะครับเราก็จะทราบกันดีอยู่ว่าเป็นปัญหาเรื่องเขตพื้นที่เรื่องเขตชายแดนตามแนวชายแดนว่าไอ้นี่ลุกล้ำมาเราเราแล้วก็หาว่าเราไปลุกล้ำเขาบางทีเราก็เสือกไปยอมรับเองอะไรเงี้ยนะ <coughs> ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ ปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจาก เอ็ม โอ ยู ที่ไปทำกันเอาไว้ตั้งแต่ปี สี่สาม แล้วพอมาปี สี่สี่ ก็มาทำ เอ็ม โอ ยู อีกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยชัดเจนแล้ว นะครับว่าตกลงใครได้เปรียบเสียเปรียบ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ตกลงใครได้เปรียบเสียเปรียบผมว่าประชาชนรู้กันหมดนะครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบฉะนั้นนะครับปัญหาเหล่านี้จะถูกชำระจะถูกแก้ไขโดยใครแล้วชำระแล้วเราจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอะไร และยังไงอะไรเกิดขึ้นนี่นะผมจะบอกให้เลยว่าเดี๋ยวเรามาติดตามฟังถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันครับ <coughs> แน่ไอก่อนเลยไอโชว์ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและช่องเขมรวันนี้นะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นการดันช่องให้ป๋าด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ สำหรับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ เป็นที่แน่นอนแล้วว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นั้นเราขาดทุนขาดทุนแบบยับเยินและกระจายมาโดยตลอด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทำให้เราต้องเสียพื้นที่นะครับไปหลายจุดด้วยกันจนกระทั่งวันหนึ่งวันดีคืนดีแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินภาคกลาง เข้ามาอยู่ในตำแหน่งแม่ทัพก็จังหวะเข้าฮอตพอดีเกิดมาตรการการทวงคืนแผ่นดินแล้วก็สุดท้ายก็มีการปะทะกันเราได้คืนมา ทั้งหมด สิบเอ็ด จุดนะครับและจุดที่ สิบเอ็ด นั่นคือจุดสุดท้ายคือปราสาทตาควายนั่นเราก็สูญเสีย ให้กับไปทางฝ่ายเขมรไปอย่าบอกว่าสูญเสียการควบคุมครับอย่าพูดอย่างนั้น วันนี้เราเสียพื้นที่ตรงนั้นเราถูกเขมรปล้นแผ่นดินไป ต้องพูดอย่างนี้ในขณะเดียวกันช่องบกช่องอานม้าเนินสี่เจ็ดห้าเนินอะไรพวกนี้เรายังโดนเขมรลุกขึ้นมาแม้กระทั่ง ปราสาทคณาอะไรพวกนี้เราก็ยังโดนกันอยู่อีกนะครับไม่จบไม่สิ้นสักทีเพราะว่าเราอ่อนแอไม่ใช่ขี้ขลาด แต่เราอ่อนแอเพราะว่าเราไปติดปมประเด็นฟอกเงินต้องอาศัยเงินไปฟอกที่เขมรหรือเปล่านี่คือสิ่งที่คนไทยเขาตั้งข้อสังเกตแต่เอาละรัฐบาลก็ไปจัดการกันเองเรื่องนี้นะครับไปเอาแผ่นดินคืนมาให้ได้ รัฐบาลจะต้องไม่ทำตัวเหมือน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ นั่นคือ เอ็ม โอ ยู ขายชาติ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เรารู้อยู่แล้วเราเสียเปรียบเขมรทุกๆด้าน แต่ถ้าเราจะเอาคืนพื้นที่ จะอ้าง เอ็ม โอ ยู กันต่อไปก็ให้ไปดูข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเนี่ยนะครับมันเป็นความตกลงกันระหว่างไทยกับเขมรใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ว่าห้ามทั้งสองฝ่ายเปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ ห้ามเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นแต่ทุกวันนี้บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วถูกเขมรลุกมาแล้วพยายาม จะปักหมุดยึดพื้นที่ตรงนั้นเป็นของตัวเองนั่นคือการเปลี่ยนแปลง เป็นเหตุที่ทำให้เราสามารถจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ได้จะทำหรือไม่ทำวัดใจรัฐบาลอนุทิน เรื่องที่จะต้องการแสดงความเห็นในวันนี้ก็คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นี่คือหัวใจหลักของคลิปนี้ถามว่าทำไมถึงจะต้องพูด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับสมาชิกว่าเมื่อวานเนี่ย เมื่อวันศุกร์โทษทีนะเมื่อวันศุกร์สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย เขามีตั้งคณะกรรมาธิการ เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาและเขาได้สรุปแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบสาม หรือ สี่สิบสี่ ประเทศไทยขาดทุนครับโดยเฉพาะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มีข้อพิรุธนะครับเขาใช้คำว่ามีข้อพิรุธ คือเรื่องของเรื่องนี้นะครับการวัดเส้นทางทะเลเนี่ยนะครับเราจะต้องอาศัยจุด ลิบ จุดที่ สี่สิบสี่ องศาลิบดาเหนือ ถ้าเราใช้จุด สี่สิบสี่ องศาลิบดาเหนือเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตามเส้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ทรงเขียนเอาไว้นั่นคือที่เราตกลงกับอันโครสซึ่งอันโครสยอมรับว่าเป็นจุดที่ต้องวัดกันที่ สิบเอ็ด องศาลิบดาเหนือแต่คนไปเขียน และไอ้คนเขียนเสือกเป็นคนไทย ไอ้ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ใครเป็นรัฐบาลผมไม่ทราบพี่น้องไปหากันใน Google ถามแชทถาม Chat จี พี ที ถาม Google Gemini ก็ได้ ไอ้คนที่ไปเขียนคือฝ่ายไทยเสือกไปเขียนนะที่วัดกันที่สิบเอ็ด องศาลิบดาตะวันออกเฉียงเหนือ มันก็เลยทำให้แผนที่เพี้ยนไปเพราะแผนที่เพี้ยนไปมันก็ไปเข้าทางเขมรพอดี และไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่เป็นเรื่องความมั่นคงของชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์ ใช้เวลาเพียง สิบสอง วันก็พากันขนคณะจากประเทศไทยบินตรงไปยังกรุงพนมเปญเพื่อไปกินไวน์กับนายฮุนเซนแล้วก็ลงนามกันตรงนั้นเลย สิบสอง วันเอาประเทศไทยเข้าไปเสี่ยงอยู่ตรงนั้นไม่ทราบว่าใครเป็นรัฐบาลอยู่ในขณะนั้นและไม่ทราบว่าไอ้คนเขียนเป็นใคร ไอ้คนวัดเป็นใครไอ้คนไปทำ เอ็ม โอ ยู เป็นใครและไอ้คณะนั้นมีกี่คนที่ไปแล้วคนที่ไปมีใครบ้าง พี่น้องลองไปหาคำตอบกันเอาเองทำกันบ้านบ้าง เห็นไหมครับ ดูช่องกูแล้วไงต้องไปต้องไปต้องไปค้นคว้าต่ออีกไม่ใช่ฟังกูสรุปแล้วจบต้องไปดู ท่านจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ นะครับฉะนั้นคลิปนี้ผมจึงบอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยคือตัวปัญหาและอนาคต มันอาจจะทำให้เราเสียเกาะกูดไปทั้งเกาะเลยเหมือนกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ผมจึงเรียกว่าทั้ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันเป็น เอ็ม โอ ยู ขายชาติ ใครไปทำอะไรไว้วันนี้รัฐบาลต้องเปิดเผยความจริงหมด คุณนพดลสมาชิกวุฒิสภาได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่ามีปัญหาแน่ๆเฉพาะยิ่ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่เราไปวัดผิดเส้นผิดทางไป ที่มันน่าเจ็บใจคือเรื่องชาติบ้านเมืองมันใช้เวลา สิบสอง วันมันทั้งร่างทั้งทำแผนที่ทั้งเขียน เอ็ม โอ ยู แล้วพากันหอบไปแสดงความยินดีกันไปที่ประเทศเขมร มึงเอาบ้านเมืองนี้เอาบ้านนี้เอาเมืองนี้มึงใช้เวลา สิบสอง วันเนี่ยนะ แล้วทำไปเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเสียประโยชน์ทั้งหมด พี่น้องมีความเห็นยังไงแสดงความเห็นกันออกมานะครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกันแชร์ออกไป นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ